อ่ะพอเรากดเริ่มนะครับ ก็ต้องรอผู้เล่นอื่นนะครับ เข้ามาสู้กันแบบ real time นะ ตรงนี้อาจจะนานบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่เกิน 10 วินะ ก็จะได้เจอทีมคู่ต่อสู้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Master of Knights นะครับ เกมแนวกาชาจัดทีม Turn-Based นะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการใน store ไทยวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูระบบ PVP นะครับ หรือว่า Arena ในเกมของ Master of Knights นะครับ กดเข้ามาที่โหมด Arena เลยนะ ในโหมด Arena นะครับ จะมีโหมดการต่อสู้อยู่ด้วยกัน 4 โหมดนะครับ จริงๆ แล้วมันจะมีโหมดต่อสู้ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือโคลอเซียมนะครับ อันที่ 2 คือ Arena นะครับ อันที่ 3 คือ Mayhem นะครับ แต่ว่าอันนี้จะต้องปลดล็อกเนื้อเรื่อง8-30 ก่อนนะ ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ เท่าที่อ่านดูมันก็คือการจัดทีมนะครับ ที่มีอัศวิน 10 ตัวลงไปนะครับ สู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Practice Arena นะครับ ตรงโหมดนี้จะเป็นเหมือนการซ้อมนะครับ หลักๆแล้วก็คือจะมีของจริง 3 โหมด ซ้อม 1 โหมดนะครับ ในโหมด PVP มันจะต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ อย่างโคลอเซียมเนี่ย มันจะเป็นการสู้แบบแนว Idle นะครับ คือเราไม่สามารถบังคับอะไรได้นะครับ ทุกอย่าง auto หมด นะครับ ส่วนอันที่2นะครับ Arena นะ อันนี้จะเป็นการ PVP แบบ real time นะครับ ก็คือเจอกับผู้เล่นที่กำลังเล่นอยู่เลยนะครับ เวลาเราสู้เสร็จเนี่ย เราสามารถมาดู Battle History ตรงนี้ได้นะครับ ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีระดับ rank ของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองโหมดทีละโหมดให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มจาก Arena ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราก็กด Ready Battle เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเวทนะครับ สามารถ edit ทีมลงได้ 5 ตัวนะครับ เวทจะมีให้เลือกอยู่ก็คือ 5 สายเหมือนตอนเล่นปกตินะครับ เวท Destruction Holy Dark Protection หรือว่า Y ก็ได้นะครับWin Y Y ถูกแล้วนะครับ พอเรากดเริ่มนะครับ ก็ต้องรอผู้เล่นอื่นนะครับ เข้ามาสู้กันแบบ real time นะ ตรงนี้อาจจะนานบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่เกิน 10 วินะ ก็จะได้เจอทีมคู่ต่อสู้นะครับ โอเค โอ้ท่าทางจะเก่งด้วยทีมนี้ เริ่มมาก็ turn เดินได้ 3 เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราจะเน้นเรื่องการตีฟรีก่อน ช็อตแรก ตามเข้าไปประกบ แล้วก็ ตัวปืนไหมยิงฟรี แล้วก็จบ turn นะครับ แล้วคู่ต่อสู้ก็จะได้ตี 3 ครั้งเหมือนกันนะอ๋อ4นะ เอาละ ตาเราแล้ว เดี๋ยวขอ buff ก่อนทีนึง เพิ่มโจมสักนิด ฟัน เรียบร้อย ฟันธรรมดา อีฟิตตีซ้ำ โอเคแล้วก็ ตัวนี้ตีไม่ได้ฮะแต่ไม่เป็นไรเข้าไปบวกเลย อย่าไปกลัว ซ้อนหลังยิง คู่ต่อสู้เหลือ3แล้วเราเหลือ5นะครับ โอ้ฝั่งนู้นใช้สาย debuff เหรอเวทโอ้โหโดน debuff กันเป็นแถวเลย โอเค จังหวะนี้ ต้องจัดการตัวนี้ก่อนใช่ไหม เลือดเหลือ25เหรอ โหตีไม่ตายอ่ะ เดินฟรีไปตาหนึ่งเลย อ่ะ แล้วก็ จัดการตัวนี้ต่อตัวบน เดินไม่ได้แล้ว ฝั่งนู้นเหลือปืนตัวเดียวแล้ว โอ้โหแล้วก็เหลือเวทอีกนะ แถมมีอันตีอีก แต่ทีมเราดีกว่านะครับ โอเค buff แล้วก็ heal ด้วยเราจะส่งอีฟิตสู้เดียวเลย
직업이여 사라져 라.
ulti ไปอีฟิต ไม่ตายตามไปตบอีกทีไม่ตาย โอ้แย่แล้วโดนสายฟ้าข้างๆลืมเช็คเอาแต่ว่าชนะได้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของ Arena นะครับ มันจะมี win streak ด้วยนะก็คือเอาชนะติดต่อกันนะครับ ขึ้นมาเป็น rank 2แล้ว ตรงนี้ก็จะมี Arena Shop นะครับที่มีของให้แลกก็จะเป็นพวกอาวุธขอบรุ้งนะครับ นี่ดาบรุ้งนะครับ Ancient Sword มี Ancient Cape นะครับผ้าคลุมรุ้งนะ แล้วก็เป็นพวกขอบทองนะครับ แล้วก็มีหีบสุ่มนะครับสุ่ม Equipment Box นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Equipment Box เหมือนกันนะครับก็แลกเหรียญตามนี้เลยนะครับเวลาเราชนะก็จะได้เหรียญ Arena นะครับเอามาแลกได้นะครับส่วนอีกอันนะครับก็คือโคลอสเซียมเนาะ เดี๋ยวพาไปดูโคลอสเซียมต่อนะครับในส่วนโคลอสเซียมเนี่ย มันก็จะเป็น PVP ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือจัดทีมลงไป auto เลยนะสามารถเซตทีมป้องกันได้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็เซตเวทไว้เหมือนกันนะครับ คล้ายกันเลยแต่ว่า ระบบการต่อสู้จะต่างกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปสู้ทีมนี้นะ อันนี้ก็จะมีการเก็บเหรียญของโคลอสเซียมเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปแลกที่โคลอสเซียม shop นะครับ พวกเหรียญโคลอสเซียม shop นี้จะแลกได้เป็นพวก EXP นะครับ ทรายอัพ cap นะครับ cap level เนาะแล้วก็ ม้วนคัมภีร์ไว้อัพเวทนะครับแล้วก็ตัวหินอัปเกรดอาวุธนะครับ โอเค มาเดี๋ยวสู้ทีมนี้เลเวลน้อยดี1 1 1หมดเลย เดี๋ยวเขาจัดทีมมาเพื่อแพ้นี่หว่าทีมนี้ โอเคลุยไป ลักษณะการต่อสู้ในโคลอสเซียมนะครับมันก็จะ auto หมดเลยนะครับแบบนี้คล้ายๆการต่อสู้กับบอสกิลนะครับบอสกิลก็จะสู้แบบนี้เลย มันจะวิ่งกรูเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เวทอัตโนมัติใช้ ulti อัตโนมัตินะครับ ในส่วนของโคลอสเซียมนะครับ มันก็สามารถ reset ได้นะครับเวลาเราเจอทีมที่แบบ สมมุติมันสู้ไม่ไหวเลยทุกทีมอย่างเงี้ยเลเวลเขาเยอะกว่าหมดนะครับก็ทุกๆครึ่งชั่วโมงมา reset ได้ทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่รู้จะพอสู้ทีมไหนไหวอีกเนี่ยเลเวล50กันหมดเลย ทีมนี้มี57แล้วก็51ตัวหนึ่ง มีเลเวล1ตัวหนึ่งอาจจะพอได้นะ เอ็กคิลี่เนี่ยลองดูแล้วกันเพราะพลังเราก็50นิดๆเหมือนกัน สูสีถือว่าสูสี จัดไป ทีนี้ก็วัดกันที่เวทนะครับว่าเวท debuff สายวายของผมกับ ของคู่ต่อสู้เนี่ยใครจะเหนือกว่ากันนะ เราก็ดูที่เปอร์เซ็นต์เลือดข้างบนนะครับโหถือว่าสูสีมากอาจจะแพ้นะเนี่ย โอ้มีสิทธิ์แพ้สูง อีกฝั่งถึกกว่าเว้ย แย่แล้วแย่แล้วเอาไว้ลง โอ้ด้านหลังเขามี debuff ป้องกัน damage หมดเลยนะครับเจาะไม่เข้านะ สูสีเกินเฮ้ยไม่แน่8-7 7-6 6-5 สูสี2-2โอ้โห 1-1 เราแพ้เหรอ โอ้เฉือนกันไปนิดเดียวนะ0-0นะครับจริงๆเขาก็หมดเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ถ้าเราไปเพิ่มเลเวลมานะครับก็จะเอาชนะได้เนาะ ในส่วนของเมแฮมนะครับอันนี้ผมยังลงเล่นไม่ได้นะเพราะว่าไปด่านไม่ถึงนะครับน่าจะต้องพลังสักเกือบ 25,000นะครับถึงจะพอไปได้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับ Practice Arena ก็จะคล้ายๆกับ Arena นะครับก็คือจัดทีมลงไปนะครับ5ตัวละครเหมือนเดิม นะแล้วก็ สุ่มไปเจอกับผู้เล่นอื่นนะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็จัดเวทลงไปนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเล่นเวทสายไหนนะครับก็จัดลงไปตามที่เราถนัดหรือว่าเราอัปเกรดเวทมานะครับเพราะว่าเวทมันจะมีให้อัปเกรดด้วยนะเกมนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถ ไป register นะครับหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับเกมเปิดวันที่ 27 ใน store ไทยนะครับ 27 กรกฎาคมนี้นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ